ยินดีต้อนรับสู่ Open Meeting กับช่วงปักหมุดรอบโลกนะครับ ปกติแล้วดักและผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานที่ที่เราเคยไป และสิ่งที่เราได้ทำมา แต่วันนี้เราอยากจะพูดถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือ A หกสิบ การฉลอง Amway หกสิบ ปีของเรา
เอ หกสิบ เป็นงานใหญ่สำหรับเราและผู้นำหลายคนกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งและใช้เวลาร่วมกันในงานนี้ ผมมีวิดีโอสั้นๆที่อยากให้พวกเราได้ดูและหลังจากนั้นเราค่อยมาคุยกันถึงเรื่องนี้ครับ ไงงานของเราเจ๋งใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วครับ เราเป็นอย่างที่ในวิดีโอได้กล่าวไว้ การฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของการผจญภัย แต่เราไม่คิดว่าการผจญภัยจะหยุดแค่ตรงนี้ เราคิดว่าเราจะก้าวต่อไปไม่หยุดยั้ง มีการผจญภัยอยู่รอบตัวเรา และแน่นอน A หกสิบ จะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์เหล่านั้น แต่เรายังมีโอกาสอีกมากที่ผู้คนจากทุกแห่งหนสามารถเฉลิมฉลองได้
ช่วงปักหมุดรอบโลกส่วนใหญ่คือการที่เราสองคนไปอยู่ที่งานฉลองความสำเร็จในลำดับขั้นต่างๆในแต่ละที่ทั่วโลก แต่ก็มีอีกหลายงานที่เรายังไม่ได้ไปสัมผัสในแอมเวย์ประเทศอื่นๆแต่สิ่งสำคัญคือหากการผจญภัยนั้นคือการผจญภัยของคุณและเหตุการณ์นั้นเป็นงานที่คุณคุ้นเคยและมีความสำคัญต่อคุณไอเดียของเจและริชก็คือการสร้างความรู้สึกถึงการผจญภัยนี้พวกเขารู้สึกถึงมันพวกเขาใช้ชีวิตอยู่กับการผจญภัยแบบนั้นและพวกเขาต้องการแบ่งปันความรู้สึกนั้นให้กับทุกคน
คุณเห็นสิ่งนี้ได้จากสิ่งต่างๆที่พวกเขาทำและสถานที่ต่างๆที่พวกเขาไป พวกเขาซื้อเรือใบและออกเดินทางไปอเมริกาใต้ด้วยกัน และแน่นอนว่าเขาทำไม่สำเร็จเพราะว่าเรือจมซะก่อน แต่นั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมด มันเป็นการผจญภัยที่พวกเขาได้รับ และเราเห็นมาในการผจญภัยที่คุณจะได้รับ พ่อกับริชเคยพูดถึงหลายครั้งเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจร่วมกัน เกี่ยวกับการทำธุรกิจและสิ่งต่างๆกับเพื่อนฝูง ผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการเช่นกัน
อ๋อแน่นอนเลยครับและเมื่อคุณได้เผชิญกับการผจญภัยเหล่านั้นบางครั้งหากเรือจมเนี่ยก็ยังทำให้เรื่องราวน่าจดจำ <laughs> ความท้าทายคือตอนที่ผมได้ยินคนจำนวนมากบนเวทีเขากำลังเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Amway ของพวกเขาพวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จมากมายมีทั้งเรื่องความท้าทายและก็สิ่งที่พวกเขาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันซึ่งมันก็มีมากด้วยเช่นกันและนี่เป็นความรู้สึกของการผจญภัยที่ขับเคลื่อนพวกเขาเพราะความท้าทายแรกที่ขวางทางพวกเขาไม่ได้ทำให้พวกเขาหยุดได้เลยพวกเขาเดินหน้าต่อไปและยิ่งเมื่อเราอยู่ในงานที่สร้างกำลังใจกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้ผู้คนอยากประสบความสำเร็จในขั้นต่อไปและผมขอย้ำว่าเราต้องการให้คุณอยู่ในระดับนั้นเราต้องการให้คุณสร้างธุรกิจที่แข็งแกร่งพอที่จะสร้างจากระดับนั้นไปสู่เป้าหมายต่อไปเราพูดถึง A หกสิบ แต่เราก็ยังเฝ้ารอ A หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หรือ A หกสิบห้า หรือเหตุการณ์ใดก็ตามที่คุณจะรู้สึกถึงการผจญภัยและดำเนินธุรกิจในแบบที่คุณสามารถก้าวไปข้างหน้ากับการผจญภัยในสถานที่แข็งแกร่งด้วยรากฐานที่มั่นคงครับ
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ Amway ซึ่งเป็นมาตลอด หกสิบ ปีที่ผ่านมา และจะดำเนินต่อไปอีก หกสิบ ปีข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่ดักต้องการจะพูด และนั่นคือทั้งหมดของวันนี้ครับ